ลาม
ไม่
พ่อสิฟ้าวมากับฟ้าวมาถอไปหยังโดนแท้ พ่อบ่ขึ้นฮอดวงหนึ่งแน่ติ
เออ
บ่เห็นบอกว่าเมื่อคืนน่ะเขาเจ้าประท้วงว่าเป็นหยังบ่โจคือบ่มา
เออ
ลานี่ล่ะคนหนึ่งสิประท้วง ผู้บริหารบ่มาให้ลูกทีมนำวงเอง
เออ
แม่สิบอกให้ว่า แม่บีไปหาผู้บ่าวมาเด้อ
<chuckles>
พ่อกานต์ชัยได้เป็นคน
อิหยัง
พ่อกานต์ชัย
พ่อถ้าสมมุติหนึ่งวัน1 ล้านวิวพ่อให้ลา500,000เด้อ
แม่
ไอ้หาเสียนว่าซั่น
หนักก็ประกาศแล้วก็แสนก็บัดนี้
หนัก อาจจะกิน
ค่ะพ่อพ่อแม่ FC ดันเพลงให้หลานแหน่เด้อให้หลานติดหนึ่งมาแรงหนึ่งวัน1 ล้านวิวเด้อจ้าเด้อ คันหลาดังแล้วหลาสิยิ่งหลาสิบ่เว้านำพ่อโจเลย
<laughs>
แต่ขนาดพ่อโจดังแล้วก็ยังยิงบ่เว้านำหลา
เออ
ที่ไผที่มันบ่เทื่อนี่
อืม
ที่ไผที่มันบ่เทื่อนี่ <laughs> เว้าหยอกเด้มันสิไปด่าหมาอีกซะน่ะ
เออ
ล่ะเว้าหยอก อีหลีเด้ล่ะเว้าเรื่องจริงเด้เดี๋ยวว่า เฮ้ย ลาสิเว้าให้ฟังว่าแม่บีเลาบ่ได้ไปนอนนำหลาเด้มื้อนี้เลาแยกกันไปนำหลา
อ่า
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปคนละหม่องแล้วเนาะ
ฮ่าฮ่า
เอาสวัสดีจ้า
ครับ
แม่นแต่ว่าแม่บีไปนอนห้องอื่นอ้าขอนนคิดหลายแล้วบัดนี้
<laughs> เสียงหัวเราะ
คืนฮอดลาก็บอกบ่ต้องมาหยอกดอก
เออ ปวดขา
น่ะบ่ได้ขึ้นฮอดผู้ใดเด้
เออ
พ่อนั่นล่ะขึ้นฮอดล่ะ
ภูเรียง ภูเรียงมันชัยภูมิเหรอ
หนึ่งวัน1 ล้านวิวหนึ่งวันหนึ่งวัน1 ล้านวิวแล้วก็ติดหนึ่งมาแรง
เรียงชัยภูมิ ภูเรียงภูเขียว
อืม
พี่ผู้ใดจะเอาเพลงหลับไปเตยบ่ล่ะพ่อ
พอเตยให้ความมือ
ไปหยังเขาบ่มักหล่ะบ่เป็นหยังเขาคือบ่เอาหล่ะไปเตยเพลงหล่ะไปเตยย้อนว่าหล่ะมาอยู่นำพ่อโจบ่เขาเลยสิว
<laughs>
นั่นล่ะพ่อโจไปขิงเขาไว้หลายๆเขาเลยบ่อันฮักเขาเลยบ่อันเอาเพลง
ไปกิน
ไปยังเกาะ
เขาไป ร้องเพลง
ไปเกาะ ไปกิน
ขิง
ไปขิงเข้าไปละ
ไปขิงเขาไว้ล่ะ
ลาบอกแล้วว่าอย่าไปขิงเขา
เฟื่อง เฟื่องเฟื่อง
บอกหยอกกันซื่อๆแล้วจ้ะอย่าสิมีดราม่าเด้เดี๋ยวมีดราม่ามาอีก
<laughs> เอาไล่สุดพอดีเตะ
พ่อนิกกี้หูบ่ หูบ่ เขาสิเว้าอิหยังวะ
บ่รู้แม่ก็บ่รู้กัน
สิบอกให้ว่าลากำลังเป็นสาวล่ะก็เลยบ่อยากเว้าหลาย
เออ
เอ้ยให้เนี่ยเดี๋ยวได้เห็น
รู้แล้วว่าตัวเองเป็นสาวแล้ว
แต่หนาเกลียง
ยัง
สาวโลด
เป็นสาวแล้ว
เนอะ
ผู้งามพร้อม
อ่า
เออ
งามอองตองแบบธรรมชาติ บ่ต้องดัดแปลงบ่ต้องไปเสริมบ่ต้องไปเติมไปแต่ง
คือว่าพี่โยค่ะแก
อ้าว
ฮะ ไป
ลากับบ่ได้ปลอมเด้พ่อลามีแต่ของจริงทั้งนั้น พ่อโจนั่น พ่อโจนั่นพ่อโจนั่นเฮ็ดอันหูดังมาแม่นบ่
ดังบ่ต้องเฮ็ดผู้ดังเลยบ่
อุ้ย อุ้ย
แรงมากเลย
แรงมากเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ดูหนัง
ขอบ่ได้เฮ็ดหมอเฮ็ดบ่ติ
แต่ว่าแตกต่างแฮงเลยแต่เราอันนั้นแหม รอบนั้นที่ว่าเราไปยังก่อไปรายการยังก่อที่เราไปนั่ง
ปวดแบบออกหอดมียาต้องกินยา
ต้องฉีดแล้วเพราะว่าเป็นออฟฟิศซินโดรม
<laughs> ราย
รายการยังมาที่ส่งมาน่ะ
เพราะว่ามัน ต้องไปฉีดหาหมอ
<laughs> รายการยังมา ปึ้ง
กระดูก
รายการยังกับบ่ฮู้ที่ว่า
ปึ้งส่งมาน่ะ
มากับผู้ใดนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะเบีย
เอาขอช้อนดิ
เอา
เอาเบียร์มาสออยู่พูนอยู่หนางาน
อุ้ยมีประกอบด้วยไปกทมเอาของฝากมาให้
คนไลฟ์ไป
ไฟมันดับ
แน่เด้อ
เดี๋ยวจะเอาไปถ่าย อันเน็ตดีป่ะ ประตูคอใช่ไหม โอทูตาย
ซื้อของมาฝากแน่เด้อของฝากน่ะไปด้นๆน่ะ
ประตูคอ
มันจะพอได้แต่
เลยมาก
บ่ได้
ลาขอหูฉลาม
โอ้เป็นไรเนาะหูฉลามบัดูนี้
บ ย
หูงัวเอาหูงัวบ่
ได้จะหูหมู
บายบาย แม่คุยน้ำพอ
บ่คุย
อุ้ยบ่คุยอุ้ยบ่คุย
เอาเครียดอีกเว้อ
บ่
เอา
หอมเลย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 
หอมเลยหอมเลยหอมเลย หอมเลยหอมเลย
หอมเลยคนอยู่ข้างๆน่ะ
หอมเลย
อยู่ข้างไม่มีเหรอ
ไม่ข้างเสียนนท์
นี่เอาอันนี้ไป
มะกอก
ไปแน่จ้ะ
เซ็กซ่าหรอ
ลาสิไปหาพี่หมอน
โอ้
แค่นี้ล่ะ
อ่ะ พี่หมอน
เลยจ้ะไปเลย
ครับ บรรยากาศสดๆนะครับ ไฟวัดประทันมาติ ไฟวัดประทันมาติ โอ้ยยังไม่มาเลย พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ โคตรร้ายเหรอคุณ เอา เจอกันคลิปหน้าครับผม พอกันไหมครับ